มันหอมสำหรับบุคคล ใช่ไหมคะ อ่า ก็เลยเป็นลักษณะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่มาในรูปแบบของกลิ่น ดอกไม้ กลิ่นทุกกลิ่นเลยค่ะ นะคะ เขาเรียกกลิ่นต่างๆใช่ไหม เออ กลิ่นตัวคน พวกเราเนี่ยหน้าร้อนอย่างเงี้ย นะ กลิ่นตัวออกกันเยอะมากเลย จริงๆค่ะ พอกลิ่นตัวออกมาอย่างนี้ บางคนไปอยู่ใกล้ๆบอกหอม
อืม
<laughs> คุณผุนหัวเราะเลย
จริง
บางคนบอกหอมนะ
จริงจริง
อ่า
อืม
กลิ่นของเขาหอมจังเลยเงี้ย กลิ่นตัวเขาหอม แต่เขาหอมด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยบุญของเขา อันนี้อย่างหนึ่งนะ บุญทำให้ตัวหอมได้ด้วยนะ
ครับ
บุญเก่า อาหารที่เขาทานเข้าไปทำให้เขาหอมนะ เครื่องประทินผิวเนี่ยแป๊บเดียวเองนะคะ เอามาลูบไล้ผิวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จางไปใช่ไหม แต่อาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปในเส้นเลือด มันเข้าไปในรู มันเข้าไปข้างในเนี่ยพอมันออกมาเป็นเหงื่อจากรูขุมขนใช่ไหมคะ
ครับ
กลิ่นก็มาด้วยพร้อมกับในทางรูนั่นแหละ รูขุมขนทั้งหลายนั่นแหละ หอม เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นกลิ่นตัวของสิ่งมีชีวิต เขาบอกเหม็นกัน บางคนบอกเหม็น แต่บางคนบอกหอม ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ โลภะเขาชอบความหอม เขาชอบกลิ่นที่ดี ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นบอก อันนี้เหม็น อันนั้นต่างหากนะ แต่ผู้ที่มีชีวิตแล้วเขาชอบแบบนี้ก็มีนะคะ
ครับ
เนาะ อันนี้ก็คือเมื่อได้กลิ่นแล้วแสวงหาไหม แสวงหา
ใช่
ผมกองขยะอยู่ตั้งไกล
อืม
พวกบินว่อนตั้งแต่เช้าเลย
อืมใช่
ออกหากินตั้งแต่เช้าเลย แล้วแมงวีเนี่ยดูสิ พวกเราหอมกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นะ <laughs> ตอมจังเลย นะฮะ ตอมไม่เลือกด้วยนะ
อืมใช่
<laughs> ตอมทุกคน เออ ถามว่าตัวของพวกเราเนี่ยเป็นกลิ่นให้กับ เอ่อ แมงวี เขาได้กลิ่นไหมคะ
ใช่ครับได้
ได้กลิ่น ถ้าเขาไม่ได้กลิ่นเขาไม่มานะคะ อืม แมงวีอะค่ะ แมลงวีต่างๆ เห็นไหมคะว่านี่คือกลิ่นทำให้เกิดการแสวงหา ใครที่แสวงหาก็สิ่งมีชีวิตต่างๆเหล่านั้นที่ยังมีตัวโลภะคือความอยากฝังอยู่ในขันธสันดาน เราอย่าลืมว่าโลภะเนี่ยมันเป็นสันตานะ โลภะเนี่ยเป็นอนุสัย นอนเนื่องในขันธสันดาน ของสัตว์ทุกชนิด ถามว่าเขานอนแล้วเขาหลับไหม เขาไม่เคยหลับ เมื่อมีสิ่งใดมาให้เห็นทางตา เขาก็ตื่นขึ้นมา เพื่อที่จะไปแสวงหาสิ่งที่เห็นทางตา ได้ยินเสียงทางหูเขาก็ตื่นลุกขึ้นมาเลย ถ้าว่าโดยสภาพธรรมที่หลักวิชาการท่านกล่าวเอาไว้ก็คือ โลภะเจตสิกหรือว่าสภาพความอยากเนี้ยเป็นอนุสัยนอนเนื่องอยู่ในขันธสันดานก่อน มองไม่เห็น เป็นความรู้สึกแต่ใครที่รู้ได้ มีแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นที่รู้ได้ แล้วเมื่อเกิดขึ้นมาแล้ว เรียกว่าลุกเนาะ ใช้สำนวนโวหารว่าลุก ลุกขึ้นมา เพื่อที่จะแสวงหาสิ่งที่เห็นทางตา สิ่งที่ได้ยินทางหู ใช่ไหมคะ มันเป็นปริยุทธานกิเลส กลายเป็นกิเลสขึ้นมา ก่อนหน้านั้นเขาเป็นอนุสัยกิเลส พอมีสิ่งเร้า นะฮะ มาปรากฏทางช่องทาง ทางที่หนึ่งคือทางตา ทางที่สองคือทางหู ทางที่สามคือทางจมูกไง มันมีช่องมีรูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมาปรากฏแล้ว โลภะหรือว่าตัวตัณหาความอยากเนี่ย กลายเป็นกิเลสอีกชนิดหนึ่งซึ่งมากลุ่มรุมใจ เรียกว่าปริยุทธานกิเลส เกิดขึ้นมา ตื่นเลยนะฮะ คราวนี้ตื่นเลย ตื่นจริงไหม เมื่อมีความรู้สึกอยาก มีความรู้สึกเร่าร้อนอยู่ในหัวใจ นิ่งไหม
ไม่นิ่ง
ไม่นิ่ง โดยมากจะไม่นิ่ง แต่ผู้ที่นิ่งได้คือผู้ที่มีสติระลึกรู้ในสิ่งนี้ทัน มีสติระลึกรู้ในความรู้สึกอย่างนี้ทัน เมื่อระลึกรู้ทัน สิ่งนี้เขามานิดเดียวแล้วเขาก็หายไป ถ้าระลึกรู้ทัน เขาก็จะดับเร็ว มาได้แต่ก็ไปได้ สภาพธรรมเหล่านี้มาแล้วก็ไป ก็เกิดแล้วก็ดับ บังคับไม่ได้ด้วย ที่บังคับไม่ได้เพราะว่ามีสิ่งที่ให้เห็นทางตาฉันจึงโผล่ขึ้นมาให้เห็น
ครับ
มีสิ่งที่ได้ยินทางหูจึงโผล่ขึ้นมาให้ได้ยิน แล้วก็ไปตามอำนาจของความได้ยิน นะ เพราะฉะนั้นว่าโดยสภาพธรรมนี้เนี่ย เมื่อเกิดขึ้นมาเป็นปริยุทธานกิเลส เรียกว่าเริ่มจะแบบร้อนรุ่มอยู่กลางหน้าอก ความรู้สึกอยาก
ครับ
ต้องสังเกต เพราะสภาพธรรมความอยากเนี่ยเป็นสภาวะ สามัญลักษณะของเขาคือเกิดขึ้นมาต้องมีเหตุปัจจัยให้เขาเกิด
ใช่
เมื่อไม่มีเหตุให้เกิด เขาก็เกิดขึ้นไม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้ปั๊บเนี่ย สิ่งที่สังเกตใส่ใจจะทำให้เห็นสภาวะนี้ได้ทัน และยับยั้งหยุดยั้งเขาทัน แต่การหยุดยั้งยับยั้งไม่ได้ด้วยอำนาจของสมาธิที่ไปข่มอย่างเดียว ต้องมีสติระลึกรู้เขาก็รู้ทันเขาก็ไปของเขา ถ้ารู้ไม่ทันเขาก็มีพลังเกิดอย่างต่อเนื่อง เพราะว่ายังมีเหตุปัจจัยทำให้เขาร้อนรุ่มอยู่ในหัวใจ ค่อยๆคิดตามนะเพราะว่าทุกอย่างที่ชีวิตของเราผ่านมาจนตอนนี้
ครับ
ตั้งแต่เช้าก็ได้จนตอนนี้ เราถูกสิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าความอยากเนี่ยบงการนะ บงการชีวิตตลอดเวลา อย่าให้หลง อย่าให้เผลอเชียว แป๊บเดียวเอง ทำให้สามารถไปเป็นตามอำนาจความอยากได้ตลอดเลย ดิ้นรนแสวงหา เป็นวีติกมกิเลส วีติกมกิเลสเนี่ย วีติกนะ วอแหวนสระอี วี ตอเต่าสระอีกอไก่ วีติกกะกอไก่ตัวหนึ่ง มอม้า แล้วก็กิเลส วีติกมกิเลส แสดงว่า กายวิญญัตวจีวิญญัตเคลื่อนไหว ด้วยอำนาจของความอยาก ออกมาทางกายทางวาจา วีติกมกิเลสเนี่ยนะ ความอยากเนี่ย มันทำให้กายกับวาจาเคลื่อนไหว หมายถึงว่า ร่างกายที่หนัก ห้าสิบกิโลขึ้นไป หนักนะ เรานึกถึงความหนักเนี่ย คนที่เขา อันนี้ยกตัวอย่างคนตายนะ
ครับ
คนตายคนเดียวอะ ตอนที่เขาเป็นๆอยู่อะยกง่าย
ใช่
แต่พอเขาตายแล้วเนี่ยหนักมาก
หนักมาก
ผู้ชายห้าหกคนช่วยยกยังบอกว่าหนัก คนที่ตายแล้วนะ
ครับ
เพราะว่าธาตุลมไม่มีละนะธาตุลมไม่มี
ใช่ครับ เป็นธาตุดิน
กลายเป็นธาตุดินที่แข็งแข็งแข็งใช่ไหม
ใช่ ครับครับ
เนี่ยค่ะ ร่างกายที่หนักขนาดนี้ แต่สามารถเหมือนเดินลอยไปได้ ใครที่มีอำนาจสั่งให้ลอยได้ขนาดนี้ เดินไปคล่องแคล่วมาก วิการรูปสามทำงานได้ดีมากเลย
ครับ <chuckles>
ความเบาอ่อนควรของร่างกายเนี่ยไปเป็นตามอำนาจของความอยาก โลภะความอยาก ทำให้การเดินเหินเนี่ยเหมือนลอย ไม่รู้สึกว่าตัวเองหนัก เห็นไหม อันนี้คือความอยากเขาทะยาน แล้วเขาไม่ได้ทะยานอยู่แค่ในใจ เขาไม่ต้องการอยู่แค่ในใจ เป็นปริยุทธานกิเลส เขาไม่ต้องการแค่นี้ เขาต้องการทะลักออกมา เป็นการเดินไป หยิบไปจับ นะคะ เป็นกิเลสที่ทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายเกิดขึ้นมา คำว่ากิเลสแปลว่าความเศร้าหมองและเร่าร้อนใช่ไหมคะ สิ่งใดที่มีความเศร้าหมองและเร่าร้อน ความรู้สึกเช่นนั้นเรียกว่ากิเลส เข้าใจนะคะ อ่า กิเลสทำให้เศร้าหมองเร่าร้อน แล้วถามว่าร่างกายเท่านั้นหรือ ที่มีการเคลื่อนไหวด้วยอำนาจของความอยากไม่ นะคะ ปากก็พูดไป
ครับ
วจีเนาะ วจีวิญญัต การเคลื่อนไหววาจา คำพูดออกมาด้วยความอยาก ขอไอ้นั่นหน่อยสิ ไอ้เนี่ย ขอหน่อยสิ อันนี้กินได้ไหม
อืม
เห็นไหม
ครับ
หยิบได้ไหม อันนั้นเอาได้หรือเปล่า การเคลื่อนไหววาจา ไม่ได้บอกว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการลักการขโมย อันนี้ยังไม่เกี่ยว แต่เป็นเรื่องของการสะสม ความรู้สึกที่ไม่รู้สึกตัว เมื่อความอยากเกิดขึ้นมาคราวใดนะ ถ้าเราสังเกต เขาจะทำให้ไม่รู้สึกตัว อย่าคิดว่าขณะที่กินอยู่นั่นน่ะ รู้สึกตัวนะ ไม่เลย ถ้ารู้สึกตัวจริงๆ ต้องเป็นอำนาจของสติที่ระลึกรู้ แล้วรู้สึกตัวในหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งนั้น แต่ถ้าไม่ได้ฝึกสติ มีแต่สมาธิไปข่มความอยาก เขาข่มได้ไม่นาน สมาธิมีกำลังในการข่มจริงค่ะ แต่อยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าสติถ้าความต่างกันระหว่างสติและระลึกรู้เนี่ย รู้อยู่บ่อยๆ จะระงับเขาได้อย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ปัญญาเข้าไปรู้ความรู้สึกอยากนี้ได้อีก ปัญญาจะไปรู้ความจริงในความรู้สึกอยาก เพราะอาการอยากลักษณะอยากเนี่ย มันจับต้องสัมผัสไม่ได้ แต่รู้สึกได้ มีไหม มีตอนที่เขามีเหตุปัจจัยให้มี ไม่มีตอนที่เขาไม่มีเหตุปัจจัยให้ไม่มี แค่นั้นเอง เหตุปัจจัยของเขาคืออะไร ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือ สิ่งที่เห็นทางตา เรียกว่ารูปารมณ์ เป็นเหตุให้เขา สัทธารมณ์เสียง เป็นเหตุให้เขา คันธารมณ์กลิ่น เป็นเหตุให้เขา สิ่งที่ลิ้มทางลิ้น รสต่างๆ ติดในรส
ติดในรถใช่
ลิ้นเนี่ยสามารถหาเงินแสนได้
ครับ
อืม ลิ้นก็สามารถทำให้หมดเงินแสนได้
ครับ
อืม
หลายล้านแล้วนะ
หลายล้านแล้ว <laughs> ลิ้นเนี่ย เพราะอะไรจึงบอกว่าสามารถหาเงินแสนได้ ความอยากทำให้ไปไปชิมอยู่บ่อยๆ ลิ้มรสนั้นอยู่บ่อยๆ จนคุ้นเคยกับรส เมื่อคุ้นเคยกับรสแล้ว มีคนเขาจ้างไปชิมรส
นักชิม
เมื่อจ้างไปชิมรส ความคุ้นเคยเสพคุ้นตรงนั้นมันเป็นชวนะ
ครับ
แล้วรสต่างๆเหล่านั้น หลอกล่อให้ อนุสัย ตัณหานุสัย
ครับ
โลภะที่เป็นตัณหานุสัย เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เพราะเขาเป็นนามธรรม ลิ้มหนึ่ง ลิ้มหนึ่งครั้ง ติดหนึ่งครั้ง ลิ้มสิบครั้ง ติดสิบครั้ง
ครับ
จนรู้เลย แยกรสได้
ความจำเกิดขึ้น
ใครแยกได้ ตัณหาเข้าไปชิมจนกระทั่งสัญญาจำได้
ใช่ครับ
ช่วย
ใช่ ช่วยแยก
สัญญาช่วยแยกจำได้ ว่ารสหวานขม
ใช่
ใช่ไหมคะ เปรี้ยว
เปรี้ยว
อยู่ตรงไหนบริเวณลิ้น แล้วรสขมเนี่ย ขมได้ที่ พอประมาณแล้วนะ สัญญาจำ มันมีขมระดับหยาบ ระดับกลาง ระดับละเอียด สัญญาจะจำความรู้สึกในรสเหล่านี้เป็นหยาบกลางละเอียด ตามอำนาจของความคุ้นชิน คุ้นเคย เห็นไหมคะ ลิ้นเนี่ยทำเงินแสนเงินล้านได้ แต่ลิ้น ก็แสวงหาไปกิน เสียเงินแสนเงินล้านได้เหมือนกัน อย่างที่เราคุยกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม ไกลแค่ไหนไป
ก็ไป ใช่ครับ
อ่า
ผมคน
ไปนะ
คนหนึ่ง คนหนึ่ง
คนหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ โลภะแล้ว
โลภะแล้ว <laughs> ตอนนี้อยู่ทุกรูขุมขนไหม <laughs> ไม่ใช่นะ เออ อาศัยอยู่ในเลือดที่อยู่ในซอง ในก้อนหัวใจ ก้อนหัวใจหนึ่งก้อนอย่างที่เรารู้กันในส่วนของหลักวิชาการที่เราเรียนกันไว้ใช่ไหมคะ ก้อนหัวใจเนี่ยจะมี บ่อเลือดอยู่ ใช่ไหมคะ
เอาเม็ด
บ่อเล็กๆเท่าเท่าเม็ดบุญนาค
เม็ดบุนนาค ใช่เม็ดบุนนาคเม็ดบุนนาค
ท่านท่านว่าอย่างนั้นนะ นี่หลักวิชาการกล่าวไว้ เป็นแอ่งเล็กๆ แล้วบ่อเนี้ย บ่อเลือดเนี่ยต้องไม่แห้ง
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นที่อาศัยของความอยากชนิดเนี้ย อันนี้ว่าโดยสภาพเดียวนะ เพราะยกตัวอย่างความอยากตั้งแต่แรก ค่ะ แต่ถ้าว่าโดยรวมก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสภาพจิตและเจตสิกซึ่งเป็นนามธรรมเยอะมาก เรียกว่ามโนวิญญาณธาตุ มโนธาตุก็ด้วย มโนวิญญาณธาตุก็ด้วย หลักวิชาการนะ อ่า เอาหลักฐานมาพูดด้วยนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเอามาจากไหน
อืม
นะ
ครับ
อันนี้ก็คือในสิ่งที่เรากำลังพูดถึงว่า รส ทำให้ตัวตัณหา เข้าไปอุปทาน ยึดมั่นถือมั่น
ครับ
สะสมความอยากเอาไว้จำ สัญญาช่วยจำเนาะ
ครับ
สัญญาเกิดกับโลภะ ความอยาก จำได้หมายรู้ว่าสิ่งนี้ใช่ สิ่งนี้ใช่ คัดแยกเอาไว้ อันไหนใช่ที่ตัณหาคือลูกพี่ของเขาอะ โลภะ ความอยาก บอกว่าใช่แยกไว้ ถ้าบอกไม่ใช่สัญญาก็จำว่า อันเนี้ยโลภะไม่ชอบ
อืมครับ
<laughs> สัญญาแยกความจำเอาไว้ว่าอันนี้โลภะชอบ อันนี้โลภะไม่ชอบ แยกออกไปแล้วก็ให้โยนไปหาโทสะ โทสะก็มีสัญญาอยู่ด้วย ก็กลายเป็นไม่ชอบ แต่ตอนนี้กำลังเน้นในส่วนของโลภะ เป็นความชอบอย่างเดียวเลย ความอยาก เป็นลักษณะของเขาอยาก อยากทุกอย่าง จริงไหม อยากทุกอย่าง
ใช่
อยากทุกอย่าง ปัจจัยสี่มีแล้วมีอีก
ใช่
ที่อยู่อาศัยมีบ้านกี่หลัง <laughs> อันนี้ถ้าว่าด้วยความจำเป็นอันนั้นอย่างหนึ่งนะ
อ๋อใช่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 
อ่าว่าด้วยความจำเป็นอย่างหนึ่ง ไม่ได้เข้าข้าง <laughs> ว่าด้วยความจำเป็นอย่างหนึ่งว่ามีบ้านหลายหลังเพราะอะไร
จำเป็นครับ
นะคะ ถ้าเรามีความจำเป็นแต่ถ้าไม่มีความจำเป็นแล้วแบบว่า
บ้านบ้าน
ไม่รู้จะเอาเงินไปละลายกับอะไร
บ้านบ้านเป็นหลังแล้วครับ
<laughs> เอาไปละลายกับการซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่อยู่อาศัยที่แบบว่าอำนวยความสะดวกให้
ครับ
ร่างกายยาววาหนาคืบนี่แหละพออะไรเงี้ยนะ
ครับครับครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ไม่หมดหรอก
ครับไม่หมดครับ
บ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะอยู่ไม่หมด ไม่งั้นว่าพอถึงเวลามาก็ไม่ทำบ้านแคบๆให้อยู่หลังเดียว
ห้า
สี่เหลี่ยม กล่องสี่เหลี่ยม <laughs> แห่เลยนะ
ครับ
<laughs> แห่เลยนะ กล่องสี่เหลี่ยม <laughs> เขาทำไว้ให้แค่นั้นเอง
ครับ
จริงๆแล้วอยู่แค่นั้นก็อยู่ได้ เขาบอกอย่างเงี้ย